สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมกับการ clearing คันบ่อของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ กับอาจารย์เจเรซิ่งครับผม ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุด บุรีรัมย์ครับผมโอ้โหเปิดคลิปอะไรเนาะกินลืมไปเนาะ เรียบร้อยครับสะอาดสะอ้านครับ คลิปนี้เลยพามาชมผลงานครับผมเนาะ กับความสะอาดและก็รวมรวดเร็วทันใจมากครับ เคลียริ่งไม่ถึงสองชั่วโมงครับ เสร็จไปหนึ่งบ่อครับ ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆครับ นี่ฮะ อันนี้บ่อที่สองครับผม จบแล้วครับ เหลือได้ขุดคลองไส้ไก่ครับ เราเลยมาถ่าย ผลงานที่ทำเสร็จแล้วให้ชมครับผมเนาะ ปั่นคันบ่อได้อย่างสวยงามครับผม เป็นคันดินที่ความกว้างอยู่ประมาณที่ สี่เมตรถึงห้าเมตรครับ ประโยชน์ใช้สอยได้สบายครับผมเนาะ พามาชมมุมนี้ ให้เดินดูหลายๆมุมครับเนาะ กับบ่อที่ทำเรียบร้อยครับสำเร็จเรียบร้อยลุล่วงครับเหลือแต่คลองไส้ไก่ครับที่เปิดทางไว้ฮะ ออกตรงนั้นครับผมคลองไส้ไก่พวกเราครับ ออกมุมนี้ครับผมเนาะ วันนี้ก็น่าจะจบเรื่องของการเคลียร์ริ่งพื้นที่ครับ เอาให้จบครับแล้วก็ พรุ่งนี้ก็มาทำคลองไส้ไก่ให้จบทีเดียวไปเลยครับผมเนาะ พอถ้าฝนตกมานี่ยากครับผม มันจะเคลียร์ยากครับ นี่ให้ดูมุมนี้ครับผมเนาะ ให้ดูความสวยงามครับ กับบ่อที่เสร็จเรียบร้อยครับผม วันนี้ให้เรามาดูให้ดู เรื่องของการเคลียร์ริ่งครับขุดบ่อ ที่สองจบเรียบร้อยแล้วก็เคลียร์คันดิน เคลียร์คันบ่อครับเนาะ นี่ฮะ รูปร่างของบ่อสวยงามครับ ดูมีทรงมีมิติครับเนาะ ให้ดูอย่างนี้นะไล่ดูอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับ ดินเหนียวก็จะดูมองออกจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เพราะว่าดินมันจะออกดินแดงครับ มันจะดูชั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามาดูใกล้ๆดูด้วย สถานที่จริงจะดูสวยงามครับเพราะมันจะแข็งมันจะ เนี่ยเป็นรูปทรงที่ สวยงามครับไม่มีพังทลายแน่นอนครับกับบ่อนี้ รูปร่างของบ่อแล้วก็ พื้นที่ของท่านนี่ก็คือเป็นดินเหนียวครับเนาะ รับรองครับไม่มีการพังทลายแน่นอนครับผมเนาะ ความสลงสไลด์ของ รูปทรงของบ่อนี่ก็อยู่คงเดิมแน่นอนครับแต่ชั้นล่างนะครับเนาะแต่ชั้นที่หนึ่งเมตรห้าสิบนี่ก็มีสิทธิ์จะพังอยู่ครับเนาะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่า ดินขึ้นมาปั้นเป็นดินร่วนดินดินกรวดดินหินดินดานครับ ยิ่งถ้าปล่อยไว้ช่วงนี้ถ้าฝนไม่ตกครับ สองสามวันคือแข็งปุ๊กครับ แน่นแน่นอนครับเนาะ อยากให้ชมครับแปลงที่ ขุดเสร็จแล้วครับที่ทำการ เคลียริ่งเสร็จเรียบร้อยครับ สดๆร้อนๆครับเพิ่งเดินออกไปเมื่อกี้ครับผมเจ้าบ่อนี้ เพิ่งเคลียริ่งเสร็จครับนี่เสียดายฮะตรงนี้ครับจะเปิดคลองไส้ไก่ออกไปตรงนี้ครับผมเนาะเจาะตรงนี้ครับผม แล้วก็ยาวไปนี่ฮะ แล้วก็ออกไปขวาเลยครับผมยาวไปถึงนู่นเลยครับ ถึงขวายนั่นเลย ผมอยากให้เห็น หน้างานก่อนขุดหลังขุดและวิธีและช่วงดำเนินการของการทำงานครับ ว่า สวยงามหรือมีปัญหาอุปสรรค ช่วงตอนขุดอะไรบ้างครับเนาะดินมุมนั้นมุมนี้เป็นยังไง ดินบ่อนั้นบ่อนี้เป็นยังไงแล้วก็เรื่องของ ชั้นดินเป็นยังไงครับ กับฤดูกาลนี้ครับผมเนาะ กับฤดูกาลและเวลานี้เนาะมันพูดไม่ได้ครับ ถ้าเราขุดช่วงเมษาพฤษภาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ ดินชั้นบนตรงนี้มันจะไม่พังฮะ ดินชั้นที่หนึ่งเมตรห้าสิบจะไม่พังเพราะว่ามันช่วงนั้นมันจะไม่มีความชื้นของดินเลยครับผมเนาะ ขุดเรารีดทรงได้สวยงามครับ แต่มันก็ พูดไม่ได้ครับเนาะเรามาขุดช่วงเดือนกันยาตุลาครับเนาะเดือนสุด คือ มันจะจบปีแล้วเนาะเนี่ย ระยะเวลาที่เขาไม่ทำงานกันแล้วช่วงนี้ แต่พื้นที่ของพวกเรายังขุดได้แล้วก็แล้วก็สัญญางานเรายังมีหลายตัวครับ เราก็เลยต้องทำครับ เลยมาอัปเดตหน้างานครับกับโคกหนองนาโมเดลครับ จะให้ดูรอบๆบ่อเดินแล้วอธิบายไปด้วยเนาะ ให้ดูมุมที่จะออกคลองไส้ไก่ครับ บ่อนี้คิวดินอยู่ที่พันสามร้อยกว่าคิวครับ เป็นบ่อใหญ่ฮะ พันสามร้อยกว่าคิวครับบ่อนี้ เดินจะเดินอ้อมให้ดูฮะ จะได้เดินให้ดูรอบบ่อครับว่า ความสวยงามของบ่อแล้วก็รูปทรงของบ่อ เป็นยังไงครับ ให้น้องจอดกินข้าวกันครับผมแล้วพักเที่ยงก่อน พอลุยจนถึงบ่ายโมงยังไปกินข้าวก็เลยให้จบเลยฮะสุดยอดมากครับเจ้าเจด แล้วก็ได้เคลียร์บ่อนู้นครับ จบแน่นอนครับกับบ่อที่หนึ่งครับกับการเคลียร์คันดินแล้วก็เคลียร์ริ่งพื้นที่ครับ พรุ่งนี้เราจะได้มาขุดเริ่มขุดคลองไส้ไก่กันครับ สวยงามครับเนาะถือว่าสวยงามมากๆครับ เรายืนอยู่ชั้นดินเดิมครับผม เราจะเดินเดินที่ชั้นดินเดิมครับ ชั้นดินเดิมครับเดินสบายครับเนาะ ข้อดีของการทำโคกหนองนาครับมันมีโค้งมีเว้าแล้วก็มีชั้นดินหลายชั้นครับ ชั้นดินนี้เป็นชั้นดินเดิมนะแล้วก็ตรงนี้ถ้าน้ำไม่ถึงเราก็ลงไปเดินตรงนี้ได้ครับ มันเป็นชั้นแล้วลงไปอีกครับแต่ส่วนมากก็ตรงนั้นจะไม่เหลือครับน้ำต้องมีแน่นอนครับ ยังไงเจ้าของแปลงก็ต้องหาน้ำมาใส่ครับเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ ช่วง หน้าแล้งครับเนี่ยเราเดินมาชั้นดินเดิมครับตรงนี้ ดินก็ นมๆอยู่ครับ แต่บรรยากาศถ้า พายุออกก็คือลมหนาวเข้ามาแน่นอนครับ ดินก็จะแห้งเลยครับผม นี่ฮะทั้งแดดทั้งลม แป๊บเดียวแห้งเลยฮะ ให้ดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งครับเนาะ ให้ดูหลายๆมุมครับเป็นโค้งเป็นเว้าครับเป็นมิติอันนี้ คลิปนี้เราพามาชมเรื่องของ บ่อที่ขุดเสร็จแล้วครับเนาะ เผื่อท่านใดอยากชม รูปแบบบ่อแบบเต็มๆรูปแบบบ่อเต็มๆครับเนาะ เรายืนบนชั้นดินเดิมครับเนาะจะได้เห็นภาพว่าจะมีชั้นดินข้างบนที่เราปั้นขึ้นไปครับ พวกเรา อยากนำเสนอเรื่องของการขุดครับ ไม่เสนอให้ฮาอย่างเดียวให้มีสาระด้วยครับเนาะ เพื่อผู้เข้าที่ชมเข้ามาชมต้องการสิ่งที่มีสาระในการขุด หรือนักขุดที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ ให้เอาไปรู้นะแล้วก็ นำเสนอให้ท่านผู้ ชมหรือแฟนเพจแฟน YouTube ของเรา หรือท่านใดที่อยากทำโคกหนองนาครับ เห็นผลงานและฝีมือของพวกเรา ความ การขุดที่มีฝีมือครับเนาะเข้าใจเนื้องาน พวกเรารับทำรับทำโคกหนองนาครับ เราต้องนำเสนอเรื่องโคกหนองนาครับผมเนาะ นำเสนอ เราทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการโปรโมทหจกเราครับเนาะเราให้ความรู้กับท่านที่เข้ามาชมเรื่องการขุดครับแล้วก็ ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ที่อยากทำโคกหนองนา ให้เห็นปัญหา หน้างานและเห็น อุปสรรคในการขุดครับว่าบางทีอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่ ท่านคิดนะนะครับแล้วก็เรื่องอุปสรรคของพื้นที่ครับพื้นดินเนาะ เราจะได้เก็บ YouTube ไว้เป็นความทรงจำแล้วก็เป็น วิธีการขุด ของพวกเรา และแปลงที่เรามาขุดครับผมเนาะ มาอยู่มุมนี้ครับเนาะ ดูทุกมุมครับคลิปนี้ได้เดินดูรอบสระ รอบบ่อทุกมุม มันจะรีดได้สวยไม่เหมือนกับดินทรายครับตอนเราขุดถ้าเราขุดช่วงเดือน เมษาพฤษภาถ้าไม่มีฝนครับดินร่วนปนทราย จะรีดแต่ง slope ได้สวยงามครับรีดเปลี่ยนกริปครับ ใช้ปุงกีปาดปาดโอ้ดูสวยงามเพราะอันนั้นคือ การทำครับเนาะ แต่ถ้าการใช้งานจริงครับฝนตกเทลงมาหรือว่าน้ำเข้าไปในบ่อแล้วก็รูปทรงเปลี่ยนทันทีครับ การกัดเซาะของดินแล้วก็เรื่องของการพังทลาย มีแน่นอนฮะ วันนี้เดินจะรอบบ่อแล้วนะ ให้เห็นบรรยากาศ บ่อโคกหนองนาเลยครับเนาะเห็นบรรยากาศโคกหนองนาบ่อโคกหนองนาของแกฮะ ดูคลิปนี้นี่เห็นภาพชัดๆเลยครับว่า บ่อที่เขาเดินยังไงลงมาได้ชั้นไหนชั้นไหนก็เห็นหมดครับเนี่ยอยากนำเสนอครับผมเนาะถึงร้อนเราก็สู้ครับ เพื่อที่จะได้คลิปวิดีโอ พอเรา อ่า ไม่ได้ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ฝนตกก็เดินไม่ได้แล้วครับเดินจะเดินให้เห็นมุมแบบนี้ไม่ได้ฮะ ให้เห็นภาพแบบนี้ไม่ได้เนี่ย เราก็อยากจะให้จบก่อนช่วงนี้ฝนไม่ตกครับเนาะ แล้วก็เพิ่งเสร็จ ก็เลยอยากให้เดินให้ชม นี่ฮะเมื่อกี้ก็ยังเปียกๆครับตรงนี้แต่ว่าพอดีดินแล้วก็อากาศมันร้อนครับเนาะ มันก็เลยแห้งตามไปเรื่อยๆครับ เราเดินได้ครับ อยู่มุมนี้ จะให้ดูด้านล่างอีกนิดนึงครับ ดูมุมนี้ครับเนาะ ความสวยงามของบ่อครับ แล้วก็คันบ่อครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับเนาะท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจเรื่องโคกหนองนาครับ คิดอยากจะทำโคกหนองนาครับเนาะยินดีให้คำปรึกษาครับ ดูแบบให้ฟรีครับ ออกแบบให้ฟรีครับกับบริบทพื้นที่ของท่านครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับเนาะฝาก ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม อืม